ไหนไม้ของไม้กี่บาทครับอาทิตย์ละอาทิตย์ละ
102
100อันนี้ลูกอันนี้กี่บาทนี่กี่บาท
ไม่ใช่ 100 1 บาท
1 บาทอันนี้กี่บาทลูก
1 บาท
1 บาทอันนี้ละกี่บาท
10 บาท
10 บาทเป็น
ไม่ใช่อันนี้มันคือ
ทั้งหมดเป็นกี่บาทลูก
590 บาท590 บาทสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นขายของนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องน้าไม้กับน้องหมิวกับพ่อกับแม่เลยนะคะ
<laughs> มีหลายช่องมากเลย
วันนี้ขายรถเครื่องบินถุงมือ
อืม
หมี
นี่ น้องไม้ขายอะไรครับ
ร ถวันนี้รถ10 ล้อรถที่เอามาช่วย
รถ10 ล้อ อืม
รถที่เอาดินมาใส่ รถข้างๆแค่นี้ค่ะ
อืม อ๋อเห็นค่ะ
อะไรครับ
กี่บาทกี่บาทครับไหนอันไหนกี่บาทบ้างครับ
นี่ครับรถอันนี้มัน50 บาท
50 บาท
50 บาท ถุงมือนี้มัน60 บาทเออใช่
60 บาท
นี่ครับ
70 บาท
70 บาท
7
70 บาท
อันนี้มีอันนี้นะคะมัน
เนี่ยครับ
390
โอ้หมิว300เลยเหรอ อ่ะ
390
มาดู
500 700 100
รถไม้ ไหนไม้ของไม้กี่บาทครับอาทิตย์ละอาทิตย์ละ
102
100อันนี้ลูกอันนี้กี่บาทนี่กี่บาท
ไม่ใช่ 100 1 บาท
1 บาทอันนี้กี่บาทลูก
1 บาท
1 บาทอันนี้ละกี่บาท
10 บาท
10 บาทเป็น
ไม่ใช่อันนี้มันคือ
ทั้งหมดเป็นกี่บาทลูก
590 บาท590 บาท
เอาก็ขายของใครของเราสิหมิวก็ขายอันนี้ไม้ขายรถหมิวขายอันนี้
190 บาท590 บาทนี่ค่ะมันแพง
อ๋อ มาแพงจาก300เหลือ190นะครับแพง
อันนี้มันไม่แพงอันนี้ก็มันไม่แพงอันนี้แพงนี่วันนี้เราจะมาขายนะคะ
อืม ขายนะคะ
นี่ค่ะเรามีของเล่นนี้ด้วย
ค่ะอืม
ผ่านหมดเลยค่ะ
ค่ะหมดค่ะซื้อของหน่อยค่ะ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาค่ะ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาค่ะซื้อของหน่อยค่ะซื้อเครื่องบินค่ะเครื่องบินกี่บาทคะ
1 บาท
นะอ่ะลองที่เรายิงนี่เรามายิงก่อน เรา
590 บาทค่ะ
อ่ะกดก็กดดิกด
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
จึ๊บกี่บาทคะ
590 บาท
590 บาทค่ะ590 บาทเอาไปเลยค่ะ เอาเครื่องบินมาค่ะ
ตังค่ะ
ทางทอนเครื่องบินมาค่ะ เย
ค่ะ
่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาให้น้องไม้ขายมั่ง
โอ้
ไม้ขายอันนี้รถอันนี้กี่บาทครับ
1 บาทครับ
1 บาทครับเอาคันหนึ่งครับ จ่ายตังค์ครับ
นี่ครับผมเอามาตรงนี้
จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ก่อนครับ
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
ตังทอนครับ
เอาครับ
เอาตังทอนก่อนครับตังทอน ติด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  ครับเอารถมาครับ
สองคันเลยเหรอ
สองคันเลย <laughs> ขาดทุนแล้วงานเนี่ย
จ่ายตังค์มา
นี่ได้สองคันแล้วนะครับ
วันนี้ค่ะตามเรามากนะคะ
เรามาขายนี่ขาย
เรียกอะไรคะ
เอ
จะได้หมดแล้วค่ะเหลือ2 ชิ้น
าถุงมือค่ะเอาถุงมือ
ถุงมือกันหนาวเหรอคะ
ค่ะมือกันหนาว
อันนี้มันถุงมือกันหนาวเพราะว่าเดี๋ยวมือมันจะแข็งนะคะต้องใส่ถุงมือนะคะ
ถุงมือกัน หนาวกี่บาทคะ
850 บาทแล้ว 110 บาท
ไปละ 50 บาท ฮะ
110ค่ะ
เอา110 บาทเอา
ไม่ใช่550 บาท
550 บาท
ไม่ใช่190 บาท
190 บาทเอาอันหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเชิญวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
อุ้ย
800นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
จ่ายตังค่ะ
จ่ายตังค่ะ
จ่ายตัง
จ่ายตัง
จืด จืดจืดจืดแบ่งกัน
ซื้อรถหน่อยครับ
ซื้ออันนี้ครับ
รถคันนี้กี่บาทครับ
1 บาทครับ ก็มาครับ
กี่บาทครับกี่บาทครับ
1 บาทครับ
1 บาทครับเอาคันหนึ่งครับ
มาแล้วครับเยอะมาแล้วครับ
จ่ายตังค์ครับ
ครับ
ครับ
ติดติดติดเนมหมดแล้วนอนแล้ว
ฮะ
เก็บแล้ว
ตังทอน
ร้านจะปิดแล้วค่ะเอาของมาคืนได้แล้ว
ชิบ
เอาของมาคืนได้แล้วค่ะ
ว้าของหมดแล้วขายดีมากเลยเย่ อ้าว
นี่ครับ
ครับ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาใครจะซื้ออีกนะคะ
นี่ครับ
เอารถคันไหนคะมีตั้งหลายแบบค่ะ เอาคันนี้ครับเอาคันนี้เหรอ นี่
เอานี่จัง
590 บาท590 บาท
จิ๊ดจิ๊ด
590 บาทนี่ค่ะ นี่ค่ะรถ
จ่ายตังค์ก่อนดิไม่จ่ายตังค์
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ก่อน
นี่ค่ะตังค์ตัง
ตังค์ทอนตังค์ทอน
ติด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  ใครจะเอาอย่าขายเลย
นี่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เจ๊
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดช่องกระดิ่ง ด้วยนะคะ
<laughs>
และอย่าลืมกดไลค์นะคะหากว่าพวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่ขาย love love นะคะ บ๊ายบาย love love นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ บ๊ายบาย